สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ EP ที่ 357 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกปลายทางโทรกันเข้ามาค่ะพี่ทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็น EP 357 ค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่1เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ ปิดตาหลังแบบหมายเลข1เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปัน300บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นปิดตาเนื้อผงแขนยาวมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่300บาทหมายเลขที่2ค่ะ หมายเลข3เป็นปิดตาเนื้อเมกะพัดมีรอยจานค่ะ เมกะพัดนะคะพี่จ๋ามีรอยจานเต็มองค์หมายเลข3ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ฐานก็มีจานนะคะพี่แบ่งปัน300บาทหมายเลขที่3ค่ะ หมายเลข4เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลข4 300บาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข5เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นพระผงรูปเหมือนมุมบนมีรอยบิ่นค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันพี่ FC 300 บาทหลวงปู่ทิมค่ะหมายเลข6เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี18ค่ะ พ่อเกษมลำปางนะคะพี่พ่อเกษมปี18เก่าสวย300บาทหมายเลข6ค่ะ หมายเลขที่7นะคะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข7 300บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะหมายเลขที่7 300บาทค่ะหมายเลข8เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดบันไดทองค่ะพี่ หลวงพ่อทองสุขวัดบันไดทองหมายเลข8ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะพี่2496 300บาทหลวงพ่อทองสุขหมายเลข8ค่ะ หมายเลขที่9เป็น ขุนแผนพายคู่หลวงปู่ทิมหมายเลข9ค่ะ ปู่ทิมพายคู่เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทค่ะ หมายเลขที่10เป็นพระมเหสวนเนื้อทองผสมค่ะพี่ พระมเหสวนนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อทองผสมหมายเลข10ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ หมายเลข11ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำหมายเลข11ค่ะพี่จ๋าพ.ศ. 2510ค่ะ แบ่งปัน300 บาทหลวงพ่อสดค่ะพี่ หมายเลข12นะคะพี่จ๋า12เป็นพระชัยหลังช้างค่ะ พระชัยหลังช้างหมายเลข12นะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพระชัยหลังช้างหมายเลข12ค่ะ13เป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข13 300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลข13ค่ะ14เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ หมายเลข15ค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลข15ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าหมายเลข15 300 บาทค่ะ16นะคะพี่เป็นพิมพ์เส้นได้นะคะพี่จ๋าพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้แม่บ้านได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าค่ะ300 บาทหมายเลข16ค่ะ17เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหมายเลข17ค่ะ แบ่งปัน300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข18เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเงินหมายเลข18ค่ะ แบ่งปัน300 บาทเก่าสวยค่ะ19เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยค่ะพี่ หมายเลข19 300บาทหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยค่ะ หมายเลข20ค่ะพี่จ๋าเป็นพระพุทธหล่อโบราณนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ พระพุทธหล่อโบราณหมายเลข20ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่300บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่21เป็นพระวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะ วัดพลับพิมพ์สมาธิเก่าสวยค่ะ หมายเลข21 300บาทนะคะพี่22เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะพี่ ปีพ.ศ. 2517 300บาทหลวงพ่อคูณเก่าสวยค่ะ มีรอยจานนะคะพี่23เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างตอกโค้ดค่ะ หลวงพ่อคูณตอกโค้ดหมายเลข23 300บาทค่ะปี2536นะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่24เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่จ๋ามีคราบเป็นคราบแดงๆมาแบบนี้ค่ะ แบ่งปัน300บาทหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ เก่าสวยนะคะพี่25เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่300บาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าจอบใหญ่พ่อเงินเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่29เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่พ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะพี่จ๋าเสมาพ่อจงนะคะพี่2485ค่ะ แบ่งปัน300บาทหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ หมายเลขที่27ค่ะพี่จ๋า27เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ หล่อพ่อทาวัดพะเนียงแตกหมายเลข27 300บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC 300บาทค่ะ29เป็นเหรียญหลวงปู่ดูหลังยันดวงค่ะพี่จ๋า ปู่ดูหลังยันดวงนะคะพี่มีรอยจานค่ะ ปู่ดู่วัดสะแกค่ะพี่จ๋า300 บาท หมายเลข 28 ค่ะ 29 เป็นพระคำหมากนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมเลี่ยมค่ะ พ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะพี่จ๋า พร้อมการเลี่ยม 300 บาท หมายเลข 29 ค่ะ 30 ค่ะพี่เป็นมีดหมอนะคะพี่ มีดหมอความยาวนะคะพี่จ๋าด้ามและฝัก 5 นิ้วค่ะ มีรอยจานมาทั้งด้ามทั้งฝักนะคะพี่นี่ค่ะ รอยจานเก่าชัดสวยค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นมีดหมอนะคะพี่จ๋าแม่บ้านไม่ทราบที่นะคะพี่แบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 357 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า